สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อก็คือเสาแห่งเงินที่ฉุดรั้งเราตั้งแต่เด็กนะครับ ในตอนที่แล้วนะครับ เราเล่ากันถึงเรื่องเสาเสากันช้างหนีนะครับ ซึ่งเสานี้มันก็เปรียบเสมือนความเชื่อที่คอยฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้เรามีความเชื่อมั่นที่จะเดินต่อไปตามหาความฝันหรือเดินไปตามเป้าหมายของเราให้สำเร็จได้นั่นเองครับ ในวันนี้นะครับ เราจะย้อนกลับไปในสมัยตอนเราเด็กๆนะครับ เราทำกิจกรรมต่างๆ ทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมา แต่ได้เงินมาเท่าไหร่นะครับ เงินเหล่านี้เนี่ย ก็จะถูกใช้หมดไปอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ และทำไมเราถึงเก็บเงินนี้ไม่อยู่นะครับ คุณขุนเขาเล่าว่าวันหนึ่งนะครับ มีคนรู้จักเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาให้นะครับ ชื่อหนังสือว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับ ของคุณ T. Harv Eker เนี่ยครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับ ผมว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ ทำให้ผมเนี่ยได้เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคนรวยได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ของคุณขุนเขาเองก็เป็นเช่นเดียวกันครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อกันในหนังสือเล่มถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาฟังเรื่องราวของคุณขุนเขาเกี่ยวกับเงินกันดีกว่าครับ เขาเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหาหนี้สินนะครับ วัยเด็กเขาจึงเกลียดเงินมากนะครับ นั่นแหละครับคือเสาแห่งเงินที่เขาเนี่ยฝังใจมาตั้งแต่เด็กนะครับเงว่าเงินเนี่ยมันคือความซวยนะ คนรวยเนี่ยมันคือคนเลว จนเขาได้มาอ่านหนังสือของทีฮาร์ฟจบนะครับ เสาแห่งเงินที่ฉุดรั้งเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็หลุดออกไปเลยในทันทีนะครับ และเขานะครับก็มีความเชื่อใหม่ในทันทีว่าเงินเนี่ยมันคือสิ่งที่หาอาหารให้กับผู้คนนะ เงินเนี่ยมันสามารถซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับผู้คนได้นะหรือเงินเนี่ยมันสามารถสร้างบ้านให้กับผู้คนได้ มันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากมายนะครับ เงินมันไม่ได้เลว เพียงแต่ว่าเงินเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือ ยิ่งถ้าหากเราเป็นคนดีนะครับ ไอ้ตัวเงินเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือในการขยายความดีของเรานั่นเองครับ ต่อมานะครับ เขาก็ได้ ทำตัวให้คู่ควรกับสิ่งใหม่ๆ เขาก็เริ่มประยุกต์ใช้กฎของความคู่ควรของเขาเนี่ยจนเขานะครับมีเงินไหลมาเทมา ให้กับตัวเขาเอง แล้วก็ให้กับคนรอบข้างคนในครอบครัวนะครับ และเขาก็ไม่มีช่วงเวลาที่เงินเนี่ยมันขาดหายไปอีกเหมือนตอนเด็กๆนะครับ เพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนความเชื่อหรือเขาได้ทำลายไอ้เสาแห่งเงินตั้งแต่วัยเด็กของเขาไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยครับความเชื่อแรกเกี่ยวกับเงินนะครับ ที่จะทำให้สมองของเราเนี่ยเริ่มสรรหาหรือว่าจะดึงดูดนะครับไอ้ทรัพยากรเข้ามาในชีวิตเรานะครับ นั่นแหละครับคือความเชื่อที่ว่าเงินเนี่ย คือเครื่องมือที่ใช้ช่วยผู้คนและพัฒนาสังคมได้นะครับ แต่หลายๆครั้งนะครับ สังคมที่มันพังทลายกันเนี่ย เพราะว่าคนเลวส่วนใหญ่นะครับ ก็มักจะเป็นคนร่ำรวย แต่คนดีกลับเป็นคนจนกันหมดนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ คนที่มีเงินมีชื่อเสียงจำนวนมากนะครับ เขาก็ใช้เงินช่วยเหลือสังคมนะครับ ช่วยโลกใบนี้อย่างมากมายนะครับ ซึ่งเราเห็นเรื่องราวคนเหล่านี้ พักหลังมาเนี่ยก็มีจำนวนที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่อง เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินเนี่ยครับ หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จของผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วยเหลือคนอื่นด้วยเงินเนี่ยครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าต่อกันในหนังสือเกี่ยวกับการเงินดีกว่าครับ วันนี้ขอสรุปเกี่ยวกับเสาแห่งเงินแบบนี้ครับ คือเรานะครับถูกฉุดรั้งด้วยความเชื่อตั้งแต่เด็กว่า คนรวยมันไม่ดี เราไม่มีทางรวยได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเองนะครับต้องลองปรับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเงินนะครับ มีต่อคนรวย สมองของเรานะครับ ก็จะได้เริ่มสรรหาหรือดึงดูดสิ่งที่มันคู่ควรเข้ามาหาเราอย่างสม่ำเสมอนะครับ ครับ วันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ